ให้เบิ้งถ่ายยางมุ่งไปไก่เลย ราคาตัวนี้น้องเก๋งเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้บุญชูสิพามาเอางัวงามจากมาใหม่จากคอกของมาโนชญ์ฟาร์มนะครับเนาะก็ถือว่าคัดมาให้พี่ให้น้องเน้นๆเลยนะครับคลิปนี้พี่น้องใครอยากจะได้อ่าแม่ลูกงามๆแล้วก็สีต้องบอกว่าจัดมากๆเลยนะครับเนาะสีแบบนี้นี่หายากเลยเด้อพี่น้องครับนี่ผู้ใดกำลังหาอยู่หาบ่ทันพ่อเอามาเอาอยู่มาโนชญ์ฟาร์มครับพิกัดกะอยู่ที่บ้านสะบัวตำบลกมลาไสยอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ อ่ะนี่แหละบุญชูสิพาเบิ่งมีหลายตัวอยู่นะครับเด้อคู่งัวทองงัวสาวนะครับเนาะเฟรมใหญ่ๆใส่ร้อยหกสิบกะมีมาให้พี่ให้น้องได้ชมนะครับเด้อเดี๋ยวจะถ่ายมุมกว้างๆให้เบิ่งนะครับมื้อนี้ก็สิเอามาถ่ายอยู่อ่าบริเวณแปลงหญ้าของอ่ามาโนชญ์ฟาร์มเลยนะครับเนาะอยากได้ตัวใดเดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งกันเอาในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็จะพาไปทักทายครับทั้งน้องเก๋งครับสวัสดีครับน้องเก๋งครับ
ครับสวัสดีครับมาโนชญ์ฟาร์มนะครับผมกับสวัสดี เอฟ ซี นะครับช่องบุญชูนะครับแล้วก็ เอฟ ซี มาโนชญ์ฟาร์มนะครับผมมื้อนี้ก็มีแม่ลูกเด็ดๆมาให้ครับแล้วก็แม่ทองแม่สาวก็มีครับผม
ครับ
กับพิกัดก็อยู่บ้านสาบัวนะครับตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่งนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้นะครับผม
ครับผม
แล้วก็ Facebook มาโนชญ์ฟาร์มบามันภาษาไทยนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผม
ครับ
ครับ
อ่ะมื้อนี้ก็เอาตัวไหนก่อนครับ
เอา เอาแม่ลูกนี่เลยก็ได้ครับ
เอาคูที่เด็ดก่อนนี้เลยครับพี่น้องตัวนี้บอกว่าลูกงามงามเลยครับผู้ใดหาแบบนี้อยู่เนาะหาว่าท่านเนี่ยพ่อตัวนี้เลยล่ะครับผมนี่ทั้งใหญ่ทั้งลึกแดงดีลูกพ่อไหนจักเดือนล่ะครับนี่
ครับ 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 เป็นลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับจะเข้าห้าเดือนครับสี่เดือนกว่าครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกสี่เดือนกว่าจะเข้าห้าเดือนนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่าได้ทั้งสีเนื้อหนังหลังตรงดิกเลยพี่น้องครับหนอกย่างตั้งอันนี้เขาเฮ็ดให้เหรอมันบ่
ครับ เรียบร้อยครับ
เขาเฮ็ดให้จนหายแล้วเด้อพี่น้องครับตัวนี้แม่ใส่ร้อยห้าสิบได้
ครับ ร้อยห้าสิบได้ครับผมห้าสิบบวกนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบวกบวก
ครับ
แม่แม่เพิ่นทับไปครับนี่
ตอนนี้ทับกับ เค เอฟ สามหนึ่งรอบผ่านรอบครับ
ใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง
ใส่แยกเพจไว้ให้น้ำครับ
แยกเพศก็ถือว่าคมใหญ่เลยนะครับเบิ้งอยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้นะครับเนาะ
ครับ อ่ามีคลิปตอนผสมให้เบิ้งน้ำนะครับ
อันนี้ใส่แยกเพศให้พร้อมนะครับเนาะอ่ะผู้ใดอยากจะได้นะครับเบิ้งเราก็เป็นว่าลูกแรกลูกที่สองที่ทับไว้นี่แหละ
แม่นครับ แม่นครับเป็นลูกแรกครับลูกที่สองกำลังสิไปครับ
อ่า ลูกที่สองทับไว้ใส่ใหญ่นะครับเทียบกับความสูงของน้องเก๋งมันสูงร้อยหกสิบสามนะครับ
ครับ ครับ
อ่านี่แหละคู่นี้ก็ว่าน่าจะมีตำหนิอย่างนะครับ
ครับประกันตำหนิให้ครับ
ไผมาความงามกับยกคูไปโหลดพี่น้องครับประกันตำหนิให้
ครับ
คู่นี้เก๋งเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้แสนก็อีกหาพันต่อรองได้ครับ
อ่ะเอาล่ะพี่น้องแสนหินนิดนะครับแสนหาพันต่อรองได้นะครับเด้อ
ครับ ขอคนที่มักน้ำครับเน้นชมเบิ่งตัวจริงครับผม
อ่ะ มาเบิ่งตัวจริงเอาครับพี่น้องครับจะได้เห็นความสวยงามตะลูกนี่ก็เท่าใดเหรอบุพี่น้องนี่
ครับ เป็นลูกซีไว้สมือนี่หายากครับ
หายากเลยเด้อครับพี่น้องครับเนาะเบิ่งมุมด้านนี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวจังเบิ่งมุมสูงนะครับนี่เบิ่งมุมนี่
ครับ
อ่ะเบิ่งมุมไกลๆกว้างๆครับ อ่ะโคมใหญ่เลยล่ะครับนี่เบิ่งดูใกล้อ่าดูไกลๆหนังข้อนี่อวยยั่วเลยพี่น้องครับ
หายากครับซีไว้
หายากเด้อครับเด้อ
<laughs> ครับ แล้วก็สีบ่มีแป้วทั้งแม่ทั้งลูกครับ
เป็นแดงปอดทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ซ้ำพร้อมครับ
อ่ะ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบื้องด้านหน้าบัดนี้พี่น้องอ่ะเบื้องมุมนี่นำนะครับเนาะ
ครับ
เออนี่เด้ออ่ะ นี่นะครับ
นี่ล่ะ
โอ้
งามครับคู่นี้
สวยงามจัดว่าเด็ดได้ล่ะพี่น้องครับตัวนี้
แต่ว่าบ่ได้แยกเด้อครับพี่บุญชู
ก็ว่าจะแยกถอดพี่น้องไปนำกันนี่แหละครับผมเออ
แม่นครับ ขอไปนำกันก่อนครับ
ถ้าแยกนี่พี่น้องสิว่าจังไดเอานี่เห็นบ่ที่ให้ใจลูกเพิ่นเอา
<laughs> ลูกเพิ่นสิให้เท่าใดถ้าแยก
นี่เห็นบ่ เออ
มันก็สิแพงมันสมเงิน
แมน นะครับ
ครับ
เบิ้งบ่เบิ้งค้นหางบัดนี้พี่น้องครับนี่
ครับ
เครื่องอ่าดำบดสนิทนะครับเนาะแม่ก็หางยาวดีได้แหละครับผม
ครับ
อ่ะ
ประกันตำหนิครับผม
ประกันตำหนิให้นะครับเนาะ
แม่ก็เพิ่งผสม เค เอฟ สามหนึ่งแยกเพศไว้ให้ครับ
อ่ะแม่ก็ใส่แยกเพศคือกันเนาะเอาเบิ้งอ่า
ครับ
ชัดๆเบิ้งไกลๆนะครับผมจะเน้นเบิ้งลูกเบิ้งมุมนี่เนาะจะได้เห็นในว่านอกตั้งหลังตรงดีส่ำใดนะครับเนาะนี่
ครับ
เอาแม่หมุนซ้ายนิดนึงครับนี่ให้เบิ้งทายางยางเก้าขาทกขานิดนึง
ไป
เออนี่นะครับเด้อ
จับเสียก่อน
เออ ทาเก้าขาเอานี่เบิ้งแม่ชัดๆบัดนี้พี่น้องแม่ใหญ่เลยเด้อครับเด้อ เออ นี่นะครับเนาะเออนี่หลังตรงๆเดี๋ยวให้เพิ่นไหนยางวนใส่ไปนะครับให้เบิ้งทาทกขาซื่อๆแล้วพี่น้องเออ เก้าขาตำหนิบ่มีอย่างเลยนะครับเนาะอ่ะเห็นชัดไปแล้วเออโอเคครับ
ครับ เออดู
ปล่อยเลยครับวันนี้นี่ธรรมชาตินี่แหละครับผม อ่ะนี่แม่เพิ่นนะครับเด้อเพิ่งแม่ชัดๆเนาะ
ครับ
แดงปวดๆท่าเดิน
แดงสดครับหัวยังสดๆอยู่ครับ
ท่ายาง อ่ะนี่ หัวยังสดๆดีอยู่นะครับเนาะ
ครับ
เออ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวลูกเพิ่นนะครับเบิ้งลูกอีกคักๆนะครับ
กำลังสิเข้าห้าเดือนครับ
กำลังสิเข้าหาเดินงามครับพี่น้อง สีกะบ่มีปานเนาะลูกเพิ่นขันนั่นก็ได้
บ่มีครับบ่มีแป้วบ่มีหยังครับ
เออบ่มีแป้วบ่มีดังนะครับเด้อข้างนั้นเห็นบ่
ครับตำหนิก็บ่มี
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ไปไป
เออที่เบิ้งอ่าข้างซ้ายของลูกเพิ่นนะครับเนาะนี่ เออนี่นะครับเด้ออ่ะเห็นละ
หยุด
บ่มีปานบ่มีดังอ่ะ กะ อ่ะ เออนี่โอเคครับ นี่ก็ได้ดองเก่งเห็นแล้วชัดแล้วนะครับเนาะบ่มีปานบ่มีด่าง
ครับ
อ่ะ อันนี้คู่แรกนะครับเนาะ
ครับ ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้
เน้นชมตัวจริงคือเก่าล่ะครับ
ตัวจริงงามหนีบอกแท้พี่น้องครับนี่เบิ้งแผ่นหลังแนวหลังเบิ้งขวนเราอ่ะเบิ้งมุมสูง
ครับ
อ่ะให้เห็นชัด
ตามสไตล์ซีไว้ล่ะครับ สีดีๆ เนื้อหนังดีๆ
ๆนี่ อ่ะ นี่นะครับเด้อ
กำลังหัดให้กินอาหารครับ
เอาก็แล้วให้กินอาหารเป็นนะครับพี่น้อง
นี่ครับ
อ่ะตัวยาวผมนี่ครับเอาเบิ้งมุมนี่เนาะ อ่ะตัวที่สองเก่งจะเปิดตัวไหนครับ
เอาแม่เขานี่เลยก็ได้ครับ
อ่ะเป็นงัวเขาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้
เดี๋ยวเราจังมาฟังราคาเบาๆกันท้ายคลิป
อ่ะ อันนี้เปิดอ่าที่ราคางามๆให้ก่อนเลยพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะตัวนี้ก็ต้องบอกไปเป็นงัวเขาทีอ่าตัวใหญ่หนังหนานะครับเนาะ
ครับ
นี่ทางนั้นเดี๋ยวให้น้องเก่งอ้วยให้จะเข้ากัน
เป็นงัวทองครับ
อันนี้ตัวบักหนาเลยนะครับพี่น้อง
หนาครับตัวนี้
เออ หนาใหญ่บักคักได้ละตัวจริงๆนี่มาเบิ่งเอานะครับผู้ใดมักทรงนี่หาทรงนี่อยู่ หนาแล้วก็ลึกเบิ้งอ่าปูดปูดไทยบักนาวตัดนะครับเนาะตัวนี้
ครับ
ตัวนี้น้องเขาท้องกับพ่อใดครับ
ท้องกับ ซี วาย หนึ่งสามสามครับได้หกเดือนครับ
อ่า ซี วาย หนึ่งสามสามได้หกเดือนแล้วเด้อพี่น้องเทียบกับน้องเก๋งเอาเป็นสูงร้อยหกสิบสามเนาะ
ครับ ครับ
ซี วาย หนึ่งสามสามได้หกเดือนแล้ว
เพิ่นสูงร้อยสี่สิบแปดบวกครับ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบแปดบวกนะครับเนาะ
ครับผม
อ่า ร้อยสี่สิบแปดบวกนะครับเนาะอ่า หางอ่าพ่วงหางใหญ่ๆนะครับเนาะเป็นงัวที่โบดจัดขึ้นกันโค่นหางกันใหญ่
ครับ เป็นท้องที่สองครับผม
นะครับ อ่ะ ลูกที่สองในท้องนะครับอันนี้
ครับ หนาๆเลย
อันนี้มีคลิปตรวจท้องให้นะครับเด้อนะ
แม่นครับประกันท้องประกันตำหนิคือเก่าครับ
ประกันท้องประกันตำหนิให้นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่หน้าตาบักเผาใหญ่ๆนะครับ
ครับ
อ่ะหลังย่างเป๋นะครับพี่น้องเราเห็นแนวหลังน้ำบอลน่ะนี่
หลังเปครับ
ตัวนี้ก็จัดว่าเด็ดด้วยกันนะครับพี่น้องครับ นี่ผู้ใดมักเต็มๆหนาๆนะครับเนาะ
ไปมากงัวหน้าหนากับตัวนี้ครับ
เดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับเด้อตัวนี้
ครับ
อ่ะตัวนี้เก่งเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าต่อรองเลยครับ
อ่ะตัวนี้เจ็ดหมื่นห้านะครับคืออ่าก็ตามที่เห็นนี่แหละมันก็ใหญ่หนานะครับเนาะเจ็ดสิบห้าต่อเอาใครอยากได้นี่นี่ยกชุดไปเลยใครได้กว่างามพี่น้องครับนี่ชุดนี้
ครับ ครับ แม่นครับ
นี่เอาแม่ลูก
ใครอยากจับใส่กับตัวใดก็ได้ครับผม
เออ จับใส่คู่ไหนก็ได้จับใส่ตัวไหนก็ได้นะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่ อ่ะอ่ะเบิ้งอ่ะอีกครั้งนึงครับบัดนี้ อ่ะบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีปัญหาครับประกันท้องประกันตำหนิครับ
อ่ะบ่มีตำหนิอย่างเด้อครับเด้อ ประกันตำหนิให้เดี๋ยวผมสิเบิ้งอ่าทางนี้นะครับเนาะ เออนี่เบิ้งข้างทางนี้ อ่ะ นี่ครับพี่น้องครับมุมข้างทางนี้นะครับเนาะ เออ อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะ นี่ข้างทางนี้เอาตำหนิไม่มีนะครับเนาะ อ่านี่หูสั้นๆหลังปลีเป
บามันนี่ล่ะครับแต่เฮ็ดเขาไว้ก็สิบ่แปะแสนบ่ครับจังซี่
บามันก็ยังว่าตัวนี้คันอ่าบ่มีเขานี่ก็ มูลค่าที่เป็นแสนหมดละพี่น้องครับตัวนี้มันใหญ่มันหนานะครับเนาะ
ครับได้หนาครับได้เลิก
เออพี่น้องตัวนี้ไหม เออนี่
<laughs>
คันอยากแยกนี่เพียงเต็มเงินแสนมาโลดตัวนี้ <laughs> นี่นะครับเด้อแต่ว่าคันยกคู่ไปแสนหาพันนี่สุดคุ้มแล้วล่ะ ตัวนี้งามเอาตัวนี้ก็เจ็ดหมื่นห้าหนึ่งเลยพี่น้องครับตัวนี้
เจ็ดหมื่นห้าต่อรองได้อีกครับ
เออต่อรองได้อีกเอาดูมุมนี้แล้วก็เบิ้งมุมอ่ามุมสูงครับพี่น้องวันนี้
ครับ ครับ
นี่ ช่วงไล่ก็
มาเบิ่งตัวจริงเอาก็ได้ครับ
ยางกว้างพี่น้องว่าเบิ้งตัวจริงหนาคอกอีกที่หนึ่งนะครับเด้อผู้ใดมักงัวงามเนาะเออก็ที่ว่าบนสุกก็ท้ายขี้ไล่แต่ที่ว่าเด้ เออ
บางเที่ยตัวจริงบ่คือในอันตัวจริงในกล่อง
แมนตัวจริงมันได้งามกว่าในกล้องหลายเด้อครับเด้ออ่ะที่ท้ายมุมนี่บ่อยากเห็นมันตัวใหญ่นะครับอยากเห็นความสัดส่วนนะครับเนาะแนวหลังตรงบ่ตรงนะครับพี่น้องอยากเห็นอ่าหางสั้นหางยาวส่ำใดนะครับเนาะเอา
ครับ
สองชุดแล้วครับพี่น้องครับเด็ดๆเลย นะครับ
ถ่าย
อ่ะ บ่มีตำหนิน้องเก่งเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ครับผมนี่จัดให้เด็ดๆนี่แหละ
ยางงามๆนี่นะครับ
นี่เบิ้งทายเดินทายยางพี่น้องครับนี่เบิ้งให้เบิ้งทายยางมุ่งไปไกลเลยนะครับนี่แหละเจ็ดสิบห้ามาเอาพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะปันสั่งครับผมนี่ใหญ่ถึก เอาบัดนี้ก็สิ
เอาแม่สาวครับ
อันนี้งัวสาวด้วยครับพี่น้อง
ครับ
อาจจะงัวสาวสิบกว่าเดือนนี่แหละครับผมแต่ว่ามันตัวใหญ่นะครับเนาะ
สิบห้าเดือนครับ แม่นครับสิบห้าเดือนนี่แหละ
สิบห้าเดือนนะครับ
เป็นลูกแจ็คพอตร้อยล้านครับ
ลูกแจ็คพอตร้อยล้านตัวนี้ก็สีแจ่มดีคือกันนะครับเนาะ
สีเจ็บๆเลยครับ
สีเจ็บๆเลยแล้วก็เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยหายแล้ว
โบด ครับ โบดเข้มๆร้อยสี่สิบสามครับ
สูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่น้องเก่ง ร้อยสี่สิบสามหน่อยเด้อครับงัวอยู่สิบห้าเดือน
ครับ
ลูกของแจ็คพอต เป็นงัวที่อ่าแข้งขาคอขานี่ดำนะครับ
ครับ
อ่ามุมนี้จะได้เห็นชัดนะครับเนาะเบื้องแนวหลังเบื้องหางสั่นหางยาว
โบดเข้มๆ
หูสั่นๆนะครับนี่ เดี๋ยวจังเบื้องมุมสูง
ครับ
นะครับ อ่ะ นี่มาเบื้องหน้าเป็นงัวที่ลำตัวยาวดีนะครับตัวนี้พี่น้อง
เนี่ยโบดเต็มใบเลยครับนี่โบดเต็มใบ
เบื้องไกลๆ บัวเต็มเลยนะครับเด้อ
ครับ
นี่บัวลงแข้งลงขานั่นคุณ
ครับ
นี่นี่
งัวยังขาดความสมบูรณ์จักหน่อยครับ
ขอขา ครับนี่เล็บบ่มีปัญหานะครับเด้อ
ครับ
เบื้องแนวหลังเบื้องขวน แดงย่างกับขนาดขาดความสมบูรณ์นี่พี่น้องครับ
มันบ่ค่อยได้เลี้ยงตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย
อ่ะ โครงสร้างใหญ่ดีอยู่เดี๋ยวหางจังเบิ้งนะครับ
ครับ
ตัวนี้เก่งเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นห้าต่อรองได้ครับ
หามื่นหาจัดว่าเบาเลยเหรอพี่น้องตัวนี้นะครับหาสิบหาเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะผู้ใดหาทรงใดอยู่เลือกเอาพี่น้องครับขัดมาให้เน้นๆแล้ว หาหมื่นหา หางนี่ดำปึ๊ดเลยนะครับพี่น้องบ่มีดอกบ่มีแซมจักสินซ้ำหมดละ เออนี่
ตอนยานมไม้ไม้ซื้อกันแปดหมื่นได้ครับไอ้
ตัวเนี้ย
แม่นครับ
ก็ว่าอยู่เหรอเนาะ นี่เปิดหาหมื่นหาซื้อเบาๆเด้อครับเด้อสำหรับอ่าผมเห็นอยู่ข้างหน้าเนาะ
ครับ
นี่อนาคตไกลครับพี่น้องสำหรับเป็นแม่บอกในราคาอ่าสำนีนะครับเนาะนี่เราเอาไปให้ลูกเงินแสนครับผม
ครับ
อ่าเบิ้งอีกครั้งนึงครับน้องเก่ง
ครับ ถูกไหม
อ่ะนี่นะครับเด้อนี่ไล่เผากะใหญ่ๆนี่แหละครับผม
ถูกไหม
เออไหนบ่ลูกเออนี่ข้างนี้นะครับเนาะ อ่ะพอได้เห็นรูปเห็นร่างนะครับเนาะ นี่ห้าสิบห้า
ครับ
อ่ะเลือกเอา
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้พี่น้องครับ เออ นี่เด้อ
ยังยัง
อ่ะเบิ่งท่าเดินมานี่ อ่ะท่าเดินท่าก้าวขานะครับ อ่ะเบิ่งเบิ่งชัดๆโอ้ ข้างหลังมันตำตัว
<laughs> ระวังนะ
ลม
หกจักหน่อย
นี่นะครับเด้อนะ หาสิบหานะครับ อ่ะนี่แหละมักแบบใดมาเอา
ครับ
อ่ะเบิ่งมุมสูงพี่น้องมานี่นี่ เออนี่แหละ นี่ถ้าถ่ายมุมนี่พี่น้องที่บ่รู้ว่าหนอกตั้งหรือหนอกบ่ตั้งหรือยาวหรือสั้นไหมครับพี่น้องผมก็เลยถ่ายแนวระนาบให้มันเห็น
ครับ ได้สีได้โค้งดีครับตัวนี้
เออ นี่ถ่ายมุมนี่สิเห็นว่าสีได้โค้ง
ครับ
หนอกตั้งหลังตรงสำใดนะครับเนาะ
เหมาะเป็นแม่พันธุ์ครับเบอร์กับวันตีครับเอาไปตีเอาก็ได้ครับ
เบิ่งเอา เอาไปตีเอาด้วยพี่น้องเสร็จ
ใบหลอดครบ
อ่ะใบหลอดครบ
ประกันตำหนิคือเก่าครับ
ครับผมอ่ะ นี่ต่อไปไปเบิ่งใส่ร้อยหกสิบกว่าพี่น้องวันนี้
ครับ
อ่ะตัวนี้กระท่องอ่ะ
งัวทอง งัวทองใส่ร้อยหกสิบสาม
ร้อยหกสิบสามนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะให้พี่ให้ผมให้ท้ายในใจไว้นะครับใส่ร้อยหกสิบสามแล้วก็แดงดีใหญ่
ครับ
ราคานี่ให้พี่น้องท้ายในใจไว้ก่อนนะครับเนาะ
เดี๋ยวมาเปิดพิเศษให้ครับตัวนี้
เปิดพิเศษอันนี้ผมกับท่านในหูดอกนะครับอ่ะเพิ่น นี่นะครับเด้อสูงร้อยหกสิบสาม
ครับ
เบิ้ง ตัวนี้ใหญ่แล้วก็ให้ลูกสวยนะครับตัวนี้น้องเก่งเนาะ
แม่นครับ ถ้าติดตามนะครับช่องวีบุญชูบางหันมีลูกมันมานำนะครับแต่ว่าลูกมันขายไปแล้วนะครับ
ลูก แมน ครับ ขายแยกไปแล้วเด้อครับเด้อ
ขายแยกไปแล้ว
อันนี้เป็นงวดที่ใหญ่แล้วก็ท้องกับพอได้กันน้องเก่ง
ครับ ท้องกับออกฟอร์ดแยกเพศครับผม
อ่ะตัวนี้ท้องออกฟอร์ดแยกเพศพร้อมนะครับ
ได้หกเดือนกว่าแล้วครับ
หกเดือนกว่าเอาเบื้องมุมนี่นะครับเนาะเออ อ่ะกับลูกที่ใดกันน้องเก่งตัวนี้
ลูกที่สามครับ
ประมาณลูกที่สามนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่าตำหนิมีอย่างบ่ครับ
ผมมีตำหนิครับผม
อ่ะไม่มีนะครับเนาะ
ประกันตำหนิประกันท้องครับ
กันตำนี้ประกันทองให้เอาราคาตัวนี้น้องเก่งเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
พี่น้องขีดเสือบ่งบไปถึงหาหมื่นทองแยกเพจออกฟอร์ด
มันขายลูกมันไปแล้วหันครับ มันเลยเหลือแม่มันซ้ำนี่แหละครับแบ่งกันไปเลี้ยงครับผม
กันเล่นเหลือ เหลือแม่ในราคาทึนนั่นแหละพี่น้องนี่ตัวนี้นะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่ะ
ลูกออกมาจังได้ก็ได้กำไรครับได้ตัวนี้ฟรีพร้อม
อ่า ผู้ใดอยากเห็นย้อนไปเบิ่ง อี พี เก้าครับลูกเป็นยังไงนะครับลูกก็ร้อยหกสิบเพื่อกันนี่พี่น้อง
แม่นครับ ลูก ลูกร้อยหกสิบเพื่อกันขนาดสาวทองแรก
เออ เมียน ลูกติดกระติดทองไปแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่เบิ่งเอานะครับเนาะ นี่เบิ้งข้างๆเป็นงัวที่สีดีแล้วก็โบดจัดโบดเข้ม
ครับ
หางกับขอนขางเง้าลากดินเลยพี่น้องอันนี้ผมต้องเดินออกมาไกลๆนะครับ
ใหญ่ครับตัวจริงใหญ่
นี่ใหญ่เอาเบิ้งคูขึ้นไปน้ำพร้อมพี่น้อง
ครับ
นี่ นะครับเนาะ เออเดี๋ยวจะให้เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เออนี่เด้อ
ผมมีตำหนินะครับยางปกติครับ
ไม่มีตำหนินะครับเนาะนี่เบิ้งทาเดินทายยางนะครับเนาะเออกินเก่งมั้งน้องเก่ง
ครับ กินหญ้า กินเก่งครับ
เออกินเก่งเออนี่เด้อครับเด้อเบิ้งทาเดินทายยางเด้อพี่น้อง
เล็มหญ้ากินอาหารปกติ
อ่ะ นี่นะครับเนาะ
ครับ
มันใหญ่หลีนะครับในราคาสี่สิบเก้าเนี่ยครับอันนี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ
บ่ผิดต่อรองได้ละกันเรื่องการส่งนี่พี่น้องพูดคุยเอาส่งให้ฟรีบ่ฟรีเนาะก็อยู่ใกล้อยู่ไกลนั่นแหละ
ครับ ก็ส่งให้ส่งให้ทั่วประเทศครับ
ท่าน
ราคายังคุยกันเอาครับ
อ่า อันนี้คืออยู่ไกลอยู่ไกลในประเทศไทยนี่มันส่งให้นะครับเด้อ
ครับ ครับแบบ วี ไอ พี ครับผม
ค่ะส่งเอง วี ไอ พี นะครับพี่น้องครับนี่
ครับ
อ่านี่แหละจากมาโนดฟาร์มมื้อนี้จัดว่าเด็ดทุกตัวนะครับพี่น้องครับราคากับพ่อต่อเอาส่วนนี่แหละ
ครับ ครับ
นี่ตัวใหญ่ๆยังสิเปิดสี่สิบเก้าพี่น้องคิดเบื้องคูที่ว่า <coughs> แสนห้าพันนี่
ครับ
<coughs> สิสวยงามส่วนไหนพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อครับเด้อ
สีมันเข้มครับครับ
แต่ว่าที่ท้ายมานี่สีแบบนี้หายากเลยพี่น้องแทบจะบ่มีนะที่เป็นแดงปดปอดปดปอดนะครับเนาะ
บาง บางตัวมีก็สิมีด่างน้อยเนาะ
เออแล้วก็ให้ลูกงามๆพร้อมนี่พี่น้อง
ครับเป็นลูกซีวายน้ำนี่แหละ
ลูกสีไว้หายากเด้อครับเด้อ อ่ะ นี่
กับประมาณมื้อนี้ก็มีประมาณให้แค่นี้ครับผม
ครับผมประมาณแค่นี้แต่ว่าผู้ใดอยากมาเห็นของดีของแข็งแรงก็นี่งามก็นี่หลายๆ
ครับ <laughs> หลังปีใหม่ติดติดตามช่องพี่บุญชูไปเลยครับ
หลัง เมียนครับ คืออยากได้งอเงินแสนอีหลีอีหลีนะครับแสนกลัวๆนี่ของมีแต่บักใหญ่งามๆเลยเหรอครับผม
ครับ ครับ
เออมาเบิ่งเอานะครับเนาะเออ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ